สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจคณิตศาสตร์ และฟิสิกส์ by พี่ปั้นเนี่ยจะมาเฉลยข้อสอบ สามัญ9วิชาปี 62 เนอะ โดยข้อนี้เขาบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่จุดกึ่งกลาง ก็คือเราก็สามารถที่จะวาดแบบลำโพงไปได้นะ ลำโพงมันก็จะมีแบบ การกระจายของเสียงไปอย่างนี้นะ อย่างนี้ไป โอเค เขาบอกว่า ซึ่งมีระยะครึ่งแกน A และ B ดังรูป คนที่เดินวงรอบ O ตามแนววงรีนี้จะได้ยินเสียง ที่มีระดับความเข้มเสียง ความเข้มสูงสุด ความเข้มสูงสุด สูงกว่าเบาสุด กี่เดซิเบลเนอะ คือประเด็นมันคือดังสุดแล้วก็เบาสุด ก็ธรรมดาเนอะ คือ คนเรามันจะได้ยินเสียงเบาสุดอะ เบาสุดมันก็ต้องอยู่ห่างสุดถูกไหม ก็ต้องอยู่ตรงนี้ อันเนี้ยเบาสุด ส่วนคนเนี้ยก็คือดังสุด โอ้โห อยู่ใกล้ขนาดนี้ เหมือนตอนไปอยู่คอนเสิร์ตเนอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ ดัง อุ้ย ดังสุด ประมาณนี้ ทีนี้ ไอความเข้มของเสียงเนี่ย มันก็จะ มันเหมือนกับว่า เรื่องเดซิเบลเนี่ย เบต้าเนี่ย หรือเดซิเบลเนี่ย มันเท่ากับ เดี๋ยวเขียนข้างนอก เบต้าเนี่ย มันจะเท่ากับ 10 ล็อก I ส่วน I 0 เนอะ โดยที่ I 0 เนี่ย มันคือ ที่ได้ยิน คน มันคือ เสียงที่มนุษย์ เดี๋ยวนึงนะ มนุษย์ ได้ยิน เบาที่สุด เนอะ นั้น I 0 เนี่ย มันคือ 10 กำลังลบ 2 เดซิเบล แต่ว่า ข้อนี้มันจะมีอีกสูตรหนึ่งอันนี้คือสูตรหนึ่งนะ แล้วก็ อันนี้สูตร2ก็คือเบต้า1ลบเบต้า2เท่ากับ10ลบ ล็อก i 2ส่วน i 1เฮ้ยไม่ใช่ i 1ส่วน i 2อันนี้คือเทียบ2ตำแหน่ง ในข้อสอบข้อนี้เนี่ยเราก็จะใช้สูตรนี้แหละเนาะ ในการมาทำ ก็คือ เดี๋ยวนี้ลบไปก่อน เบต้าเท่ากับเบต้า1ลบเบต้า2เท่ากับ10ล็อก i 2ส่วน i เอ้ยไม่ใช่อีกแล้ว i 1ส่วน i 2นั่นเอง โดยที่ i มีค่าเท่ากับ p ส่วน a แต่ว่าข้อนี้ เนี่ย p เท่า เพราะ p เท่า เพราะ แหล่งกำเนิดเสียงเดียวกัน แหล่งกำเนิดเดียวกัน ทีนี้ i เท่ากับ p ส่วน a เนอะก็คือแยกเป็น i 1 i 1เท่ากับ p ส่วน a a คือ ระยะตรงนี้ เฮ้ย b หมายถึง b เราต้องใช้ b เพราะว่าเขาถามว่าความเข้มสูงสุดเมื่อเทียบกับความเร่งเอ้ยเมื่อเทียบกับเสียงเบาสุดเนอะ A ก็คือ4 พาย b b กำลังสอง คือมาจาก A เนี่ยเท่ากับ4 พาย r กำลังสองเนอะ เพราะว่าเสียงเนี่ยมัน เคลื่อนที่ เป็นเหมือนทรงกลมไง เนอะแล้วอันต่อไปก็คือ i 2เท่ากับ p ส่วนด้วย4 พาย a กำลังสองเนอะเพราะว่า ตรงนี้คือตำแหน่ง a นี่ตรงนี้ เพราะนั้นเมื่อนำ10 ล็อก i 1 i 1ก็คือ p ส่วน4 พาย b กำลังสอง หารด้วย p ส่วนด้วย4 พาย a กำลังสอง อันนี้ลบก่อน นี่ อย่างนี้เนาะ มันจะได้เท่ากับ 10 ล็อก p ส่วน4 พาย b กำลังสอง คูณกับ4 พาย a กำลังสอง เอ้ย เดี๋ยวไม่เหมือน หารด้วย p อย่างนี้ แล้วก็ตัด ตัด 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 ได้10 ล็อก a ส่วน b กำลังสอง อย่างนี้ แล้วก็นำ2เนี่ย ข้ามไป 20 เท่ากับล็อก a ส่วน b เป็นคำตอบนะจ๊ะ โอเค